สวัสดีค่ะ ดิฉัน เปรมิกาพันเมือง นักข่าวเยาวชน Nongphaidusit Channel NPS News วันนี้โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี 2565 ไปติดตามกันเลยค่ะ
ใครจะสวมกอดคุณแม่ ตามสะดวกเลยนะครับ
เป็นพระพรหมเป็นร่มไทรเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย
ครับ แล้วก็กราบคุณแม่หนึ่งทีกราบไปที่ตักของคุณแม่ใครจะสวมกอดคุณแม่
เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์
ไม่มีโอกาสได้กอดแม่นะครับวันนี้ถือเป็น
ได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ
โอกาสที่ดีนะครับใครยังเคอะเคอะเขินเขิน
ประจำปี 2565 ขึ้น
วันนี้นะครับถือเป็นโอกาสที่ดีนะ
โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
นะครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
มอบได้เลย
และเพื่อปลูกฝังคุณธรรม
หลังจากมอบเสร็จแล้วก็
ให้นักเรียนแสดงถึงความกตัญญูกตเวที
ไหว้คุณแม่สักหนึ่งทีนะครับไหว้ไปที่ตักก็ได้
และสำนึกในพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด อันจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในครอบครัว นางดารุณีศรีบุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด วางพานพุ่มถวายราชสักการะ และกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายคำนับ พระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายในงานจัดให้มีการมอบรางวัล เกียรติบัตรคุณแม่ดีเด่น ชั้นเรียนละ1คน รวมแม่ดีเด่นปีนี้ 2565 ทั้งสิ้นจำนวน 11 คน และมอบรางวัลบ้านน่าอยู่และถุงปันสุข จากการที่คุณครูได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในเดือนที่ผ่านมา นำมาจัดอันดับเพื่อมอบรางวัลในวันแม่แห่งชาติปี 2565 นี้ ลำดับต่อไป นักเรียนมอบดอกไม้พวงมาลัยไหว้แม่ เป็นเสร็จพิธี
ได้กอดแม่นะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับใครยังเคอะเคอะเขินเขินวันนี้นะครับใครจะสวมกอดคุณแม่ ตามสะดวกเลยนะครับ
สุมิศักดิ์จินดามัง เทพทานพาคัง ถ่ายภาพ วนิสาวงอินตัดต่อ เปรมิกาพันเมือง NPS News นักข่าวเยาวชน Nongphaidusit Channel โรงเรียนร่วมพัฒนาพาร์ทเนอร์ชิพสกูล รายงาน